อืมงามครับ
งามสองสวย
อืม
แพ็คคูเลยพี่น้อง
ดอก ดอกอ้วน
โอ้ยยังงามเลยพี่น้องดอกนี้เปิด อุ้ยพี่น้อง
อืมขา
ขาตัวนี้แม่เห็ดอนุบาล
งาม
โอ้ยพี่น้อง หมงม่วงแหล่ๆงามๆเลย เปิด ปอดดอกนี่
งามนะ อืม อืม ขาไหม ใส่กำลังงามเลยครับนี่ อืม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีในเสา บ่เสาดอกเนาะพี่น้อง <laughs> สวยๆน่าจะประมาณเกือบสิบโมงแล้วพี่น้องมื้อนี้
ครับ
ของวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมหกหกจ้าพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเขาป่าหาเห็ดขมยูคาเนาะจ้า
ครับผม
เมื่อวานเฮามาเฮาก็ได้หลายเติบเนาะ
ครับ
กะมื้อนี้ก็เลยมารออีกพี่น้อง
ครับผม
จ้าพิกัดของเฮา มื้อนี้ก็ เดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามในคลิปเด้อจ้า
ครับ
เดี๋ยวสิบอกในคลิปเนาะ
ครับผม
ฝากเบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องจังสิฮู้ว่าพิกัดอยู่ไสเนาะ
ครับผม
จ้า กลับมาลุ้นมาชมน้ำน้องจ๋าเลยจ้าว่าเฮาสิได้สิมานคักบ่มื้อนี้เนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อวานนี่มีแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้อง
โอ้ลมเย็นสบายเลย
จ้า มาติดตามรับชมกันเลยจ้า
ครับผม
นี่จ้าหมู่แหลกแหกหมานจ้าพี่น้อง เห็นไหมคะเดี๋ยวหอถือมีดมาเนาะจ้ะ นี่มาพอ นี่กำลังตุมุ นี่พี่น้องจุ่มนี่ พี่น้องเบิ้งเอ้าหัวขาด เอ้าคือหัวขาดหัวรุดหัวรุดหัวหลอน เปิดไปถือซื้อเนาะ เอ้าหัวหายไปใส่อีกอันหนึ่ง โอ้ย กำลัง อุ้ย โอ้ยสูนซื้อหัวขาดหมดเลย
งาม
เดี๋ยวไปตัดขาอยู่กระตาเนาะ อันหน่อยจงไว้ ไป อย่าดอกใหญ่จ้า นี่พี่น้อง หาดอกงามๆจ้า โอ้ยงามเนาะ โอ้ย
อืมหลุด
จะแม่นเนาะ จับค่อยๆหนึ่ง นี่พี่น้อง มาพี่น้องสีย้อนเอาแต่ดอกพอเอาได้เนาะจ้าดอกได้หน่อยแห้งเฮากะ เอาไว้เนาะจงไว้ เอาแต่ดอก กำลังแสบ อันนั้นมันหน่อยแห้ง พี่ข้างพี่ โอ้โห อืมตอนนี้พ่อเอาได้แล้ว ขนาดสองดอกจงไว้ เอาสองดอก จงไว้ จ้า อืม อุ้ยขาอ่อนตุมุเลยเนาะ
งามงาม หนึ่งดอกครับผม งามงามพี่น้อง หนึ่งดอกครับ
โอ้ยงามนะเนาะ โอ้ยว่าสิเอาแต่อืม ติดลูกมานำ ซูนค่อยๆเองตัดเอา ดอกน้อย แดดจ้าแห้งบ่
ได้ครับ
โอ้แดดคักเด้อพี่น้อง
นี่หน่อยอันนี้หน่อยโพดว้าว
ต้องขาตุมุ ปุ่นสองดอก พี่นี่ดอกไง หลุนเขาเก็บเมื่อวานเต้นี่เนาะ อืมเขาบ่เห็นเมื่อวานมันก็เลย อืม อู้งามเด้นี่ดอกนี่ น้องจ๋าก็ลืมเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเลยฟังเพลงเพิ่นเพิ่นมีงานบวช <laughs> ลืมเว้าแสกเนาะบางหันนี่ โอ้ยคลิปถ่ายก่อนนี่สิเอาได้บ่บุพี่น้อง
มันตึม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 อยู่
เออ
ครับผม
ลืม ลืมว่าเพิ่นเปิดเพลงมันก็ฟังเพลงเพิ่นเก็บอย่างเดียวบ่ฮอดได้เว้า โอ้ย
ครับผม
นี่ พี
ดอกกำลังงามๆเลย
่พี่น้อง
ครับผมนี
ไปถึก ลิขสิทธิ์อีกซะละ
่
เอ้ยเนาะเอา
<laughs> อ่า ครับผม นี่ครับผมนี่เอ้ยขางามๆ
อืม จุ่มเลยเนาะ
ครับผม อุ้ย นี่ครับผมดอกหนึ่งครับผม นี่
อุ้ย
อุ้ยนี่นะครับนี่งาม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 ครับผม
ขายาว โอ้เหลื่อมเลยพี่น้องเลย
เดี๋ยวได้ไม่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 
โอ้
นี่ครับผมอุ้ยดอก
เหลื่อมคักเนาะ
โอ้ขาดขาด <laughs> เดี๋ยว
แดดก็ได้ อือ อือแนมบ่เห็น
เอา ครับผม
ดอกหน่อยเอาดอกนี้
อืมขา
อืม
งาม ครับผมนี่
ออกบ่เป็นหมู่เป็นกองบัดใดเด้อพี่น้อง
อืม
ห่างอยู่เนาะ
ครับผม
ออกหน่อยอยู่สุดนี่
ครับผมนี่
นี่แนมเบิ่งดอกนี่กำลังน้อยๆอยู่นั่น
นี่ นี่หน่อยๆนะครับนี่
จงไว้พี่น้องมาเก็บ
ครับผมนี่นี่
อืม
งามๆเลยครับ
เหลื่อมคักบ่พี่น้อง
<laughs> นี่ เดี๋ยวเราดูแน่นะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงครับผม
อื
<laughs>
ม
งามครับ
สองสวย แพ็คคูเลยพี่น้อง
ดอก ดอกอ้วนขนาด
อืม เนาะ
นี่
อือ แสบๆเลยนี่
ครับผม
เหยียบไม้ลงสิ คือเพิ่น
อืม
เลยหนีบขาเพิ่นขึ้น อืม อ
อื
ื
มขาเนี่ย
มขาอ่อนแห้งตัวนี้
แต่แสบ ครับผม
อืม โอ้ยยังงามเลยพี่น้องดอกนี้เปิด
ขา
เอ้ย พูนอีกดอกต่อไปให้งามแห้งเลยพี่น้องมาเบิ้ง อุ้ยพี่น้อง
อืมขา
ขาตัวนี้แม่ นี่งามแห้ง ตุ่มมุเลยอ่ะโอ
อืม้
ย อืม อ่ะติดลูกมานำเสย พี่ นี่หน่อย จงไหน โอ้จับค่อยๆกับหัวรถ คือแต่น้ำ อืมเนี่ย
มันมี คุณครับดอกหนึ่งนะ
เออ
อ่ะ
สอง
สอง ครับผมนี่ อืม
หืมน้ำก่อเสือ
อืม
อืมพี่น้อง ลูกน้อยๆยังเหลือแซวเลย
นี่ครับผมอืม
อืม เสร็จละมือ มันมีหมองจุก โอ้
ครับผม
อยู่ในสถานที่ที่ถ่ายทำยากมากแห้งเลยพี่น้อง <laughs> พูดดอกนึง ทางไตอีกเด้ พูดทางไตก็มีโอ้ยบางขาใหญ่แห้ง อืม ตุ่มหมูอยู่โอ้ยพี่น้อง คืองามแต่ดอกนี่ เออ
ขาไหม
อ๋อ โอ้ยเนาะ <laughs> หัวรุดเครื่องหนึ่งดีเครื่องหนึ่งนะพี่น้องกระตานี่ อืม เฮ้ยพี่น้อง
งาม
เห็ดอนุบาล โอ้ย <laughs> งามๆเลยเฮ้ย พี่น้อง หมงม่วงแหล่ๆงามๆเลย พูนจ้า อืมพี่น้อง อืม
ไต่ใหม่
อืม
ไต่ใหม่
แต่ไม่อีก อืม อืม ใส่ ขาเพิ่นยาวอยู่เด้เพิ่นงอ นี่ โอ้ พี่น้อง
ขางามครับ
นี่ดอกข้างใน แนมเห็นบ่เดี๋ยวสางก่อน
ครับผม
สองตัวนี้
อืมขา
โอ้ยแบบนี้ หมู่หนึ่งพี่น้อง ต้องใส่กลุ่มหมู่บ้านเนาะ
นี่ครับ
รุ่นนี้ พุ่น
อืม
งาม ดอกใหญ่ด้วยนี่
อืม
อืม โอ้ยแดดแน่เด้อพี่น้องเหลื่อมแน่เด้
ได้อยู่ครับเห็นอยู่เห็นอยู่
อ
โอ้ ครับดอกเงินทางไหน อืม
โอ้ยงามเนาะ อ๋อ อืมดอกกกเป็นตีนี่เนาะ ดอกออกก้อนหมูตีนี่ อืม งามเนาะ
ขาใหญ่ แดดกำลังแรงครับพี่น้อง โอ้สี่ดอก
อืมเหลืองสุดๆเลย
สี่ดอกครับพี่น้อง
ปาดขาแม่ อืม ปาดดอกนี่
งาม
อืม
งามครับพี่น้อง
อื
โอ้
มสองดอก อืม ไปเก็บ
เก็บเลยครับผม อืม อืม ครับ อืม เหลื่อมตาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่กลางแดดครับผม
ประมาณทะเลสาบ
ครับโอ้งาม อืม อืม ขาไหม ใส่กำลังงามเลยครับนี่ ครับครับ อืม อืม นี่ครับผม หนึ่งดอกครับ อืม ครับผมหนึ่งดอก โอ้ยหัวหลุด
แดดฮ้อนแห้งพี่น้อง สิเป็นลมละ
สุดยอด
มื้ออื่นสิอวยทางใหม่เด้อพี่น้อง ไปป่าใหญ่ก่อนมื้ออื่นสิเป็นลม ตากแดดแม่แม่มาสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นสิไปเลาะ ปลาคะน้าปลาจรัดพุ่นละเนาะ
ครับผม
เลาะหาเห็ดป่า
ตกให้หน้าเลย <laughs> อืม ครับผม
ดอกหน่อย
อืม อืม
โอ้เป็นเหี่ยว
อืม ครับผม
คุณยายเก็บเองเลย อืม
นี่คุณยายเก็บครับผมนี่ โอ้ ครับผม ครับ
เด้อพี่น้อง พิกัดของเฮามื้อนี้ก็เป็นบ้านขุนไทรทองจ้า ตำบลหนองเรือเนาะจ้าอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เนาะจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แดดแดด บ่มีขี้เมฆพอเม็ดพี่น้องเอ้ย อุ้ยยังคักเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิมากะ พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเฮ็ดกะบ่ได้ออกหลายแห้ง ห่างๆจ้า พึ่งออกกะจริงอยู่ดอกยังงามกะจริงอยู่แต่ออกบ่หลายพี่น้องออกบ่ครบเนาะ ไปไปลุ้นไปชมกันต่อเลยจ้า เกือบเหยียบไหม
<chuckles>
แน่บ่เห็น
อืมลม
ขาออกในหลุม ดอกหนึ่ง แนมบ่เห็น แดดมันจ้าแห้งแล้วมันเหลื่อมไปเบิด อืม ขาบางไง โอ้แดดคัก คือสีออกแล้วล่ะพี่น้อง บ่ไหวเนาะฮ้อนแดด
<laughs>
ไปเมื่อหาออกเมื่อเลย
ครับผม
จ้าพี่น้องตอนนี้น้องจ้าก็ได้ออกมารถแล้วเนาะจ้า พอดีกล่องเฮาแบตเบิดเนาะจ้ามาสตาร์ทรถชาร์จบางหันเนาะก็มาปิดคลิปถ่ายรถเลยจ้าพี่น้อง นี่เฮ็ดที่เฮาได้เฮามามื้อนี้จ้า พูนกระตาเลยพี่น้องพูนปูรูเลยจ้า นี่มีแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้อง งามแฮงจ้า แต่กับขอบอกพี่น้องก่อนเด้อจ้าว่าเห็ดนั้นบ่ได้ออกโคบแฮงเด้อจ้าออกห่างเติบอยู่ย่างจนสิสวอยพุ่นละพี่น้องมื้อนี้ แดดก็ร้อนสุดๆเลยจ้า นี่เห็ดที่เฮาได้เฮามาโอ้ยพี่น้อง พูนกะตา นี่พูนเกือบฮอดหูกะตาพุ่นพี่น้อง โอ้นี่ กะจังได๋มื้อนี้น้องจ๋าก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าเนาะจ้ะเนาะน้องจ๋าสิพาไปลุ้นไปเลาะไสกะ ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจน้องจ๋าแหน่เด้อ ซอยแชร์แหน่เด้อจ้ะพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์น้องจ๋าแหน่เด้อตอนนี้เพจเฮากะ เหมือนสิโดนปิดกั้นเนาะกะไปทำผิดกฎชุมชนจักอีหยังเพิ่นดอก <laughs> กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องเปิดการมองเห็นเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้น้องจ๋าก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเจอกันใหม่ อี พี หน้าเด้อสวัสดีจ้าพี่น้อง